อืม คุณถาปณีขยันอีกแล้ว อืม ถางหญ้า ฟันหญ้า <chuckles> ขยันอีกแล้ว อืม โซน ขอถ่ายคุณถาปณีหน่อยนะ ทำอะไรคะน่ะ ทำอะไรคะ อืม วิดีโอสั้น อืม ขยันอีกแล้วคุณถาปณี อืม ขยันอีกแล้ว น้องสาว ถักถางหญ้านะคะ เขาบอกว่าถ้าใช้ ใช้เครื่องยนต์ตัดหญ้าเนี่ย เครื่องตัดหญ้าเนี่ยมันจะขึ้นไวมากเลย แต่ถ้าใช้มือจอบถางหรือว่าใช้มีดไดหญ้าเนี่ย นานๆจะขึ้นช้าหน่อย หญ้าจะขึ้นช้า อืม ขยันจังเลยค่ะ คุณถาปณีขยันจังเลยนะคะ เย่ เย่ อันนี้ต้น ต้นมะยมคุณถาปณีกำลังเคลียร์ถากถาง กำลังถากถางอยู่นะคะ อืม นี่เรือนเศรษฐี เออ เรือนเศรษฐี คุณถาปณีนะคะ โรงอาหารถาปณี เรือนเศรษฐี คุณถาปณี โอเค โอเค ทำงานต่อนะคะ โอเค อืม เรือนเศรษฐี แสนอบอุ่น แม่ผู้ใหญ่สาย ดวงอาทิตย์ นี่บ้านคุณถาปณี โอเค โอเค ที่สวยมาก โอเค โอเคนะคะ อืม ถ่ายวิดีโอพาโนรามา สามร้อยหกสิบองศา อืม รอบตัว สวยงามมากเลยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เฮงเฮงรวยรวย ปังปังนะคะ เย่ เนาะขาวเนาะ เย่ หยุดอยู่ที่ขาวนะ โอเค